โอ้ย โชคดีวันนี้หิมะไม่ตกพี่น้อง บวก หิมะละลายโอ้ย อะไรก็ เมื่อวานนี้ตก โอ้โห เมื่อวานนี้ตกตุ่มตามตุ่มตามหิมะ บวก3ละลายหิมะละลายพี่น้อง ไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพี่น้องเอ้ย ลำบากเนาะ เหนื่อยมาก ข้างขวารถขูดไม่ได้ ขูดได้ไม่เต็มที่พี่น้องขูดกะขูดกะเนาะ วันนี้บวกน้ำแข็งละลาย โอ้ยเดี๋ยวเราไม่ขับขึ้นบ้านเราให้สามีขับเรากลัวขึ้นไม่ได้พี่น้อง ตรงนี้ละลายยังไม่หมดเพราะว่ามันเยอะถนนไม่ได้ขูด โอ้ยเช้า ตอนเช้ามองไม่เห็นเลยเนาะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย ละลายแล้วก็ลำบาก ลื่น ถ้าเดินก็ยังต้องระวังเลยเนาะขับรถยิ่งต้องระวังพี่น้อง ดูถนนก็เลย กลุ้มใจมาก ขับเร็วไม่ได้ เหมือนคนเมาเลย ดูถนนก็จะ โอ้ยเนาะ จะบ้าตาย ขับอย่าง โอ้ยเนาะ ทุลักทุเลเหลือเกิน ถ้ารถไม่สวนมันก็โอเคอยู่นะ สวนมาแล้วมันเบียดเขาไม่ได้ไง สวัสดีนะคะ6 ล้านดวงใจ โอ้ย หลุดมาได้ ลำบากลำบนพี่น้องขับรถไม่ใช่ง่ายๆนะดูถนนก็เด เขาขูดแรกๆไม่ดีพี่น้อง เดินก็ยังง่ายสักกว่าอีก ง่ายกว่าขับอีกพี่น้องเลย เดินยังง่ายกว่าขับอีก ลำบาก เขาไม่ยอมขูดตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็ปล่อยให้มันแบบว่าหนาเตอะ แล้วพอมาขูดก็ขูดอยู่ข้างเดียว รถเราก็เบรกใกล้ไม่ได้นะคะ รถคันนี้ เบรกกระชั้นชิดไม่ได้ หมุน ชนแน่นอนต้องทิ้งระยะห่างเบรกไว้เยอะๆ รถเราเนี่ย รถมันแรง <coughs> เบรกกระชั้นชิดไม่ได้ เกียร์มันดังกรืดกรืดกรืดถ้าเบรกกระชั้นชิดเบรกไม่อยู่ อรุณสวัสดิ์นะเอ้ยไม่ใช่สิสวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนบ่าย 3:30ค่ะ เลิกงานแล้วกลับบ้าน เมื่อวานหิมะกระหน่ำอย่างหนัก วันนี้บวก <coughs> 3.5 หิมะละลายแล้วเห็นไหมตามถนนดำเมื่อมเลยเริ่มละลายแล้วดูหิมะข้างถนนนะ สูงมาก ก็เริ่มละลายแล้วพี่น้อง ถ้า บวกพรุ่งนี้อีกวันก็ละลายเกือบหมดเนาะ เห็นไหมคะเนี่ย ถนนก็เริ่มสกปรกเริ่มดำแล้ว ดูหิมะข้าง ดูหิมะข้างขวาเนาะ ดูหิมะข้างขวานะคะพี่น้องว่ามันหนาขนาดไหน เมื่อวานนี้กระหน่ำหนักมาก พอตกกลางคืนยันเช้าก็บวกก็เลยละลายอย่างที่เห็นเนาะ ละลายแบบ ขับเร็วก็ไม่ได้แบบนี้แหละ ไฟแดงเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ใช่ว่าจะ perfect ทุกเรื่องดอกพี่น้องเอ้ย ชีวิตก็ต้องสู้เนาะ ต้องสู้ต้องสู้กันไป ถนนก็ละลายหมดแล้วหิมะ ตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้นะคะเนี่ย ก็ยังมีคลื่นๆอยู่เนาะ <sighs> ตกเจอโอ้โหถล่มทลายเลยพี่น้องเลยตกอะ เอาไป ขับรถนี่เกรงหน้าดูนะ เกรงแล้วกัดฟันไม่จะปวดฟันแล้ว เวลาขับรถเกรงๆนี่มันปวดฟันนะมันจิกนะฟันมันจิก โอ้เมื่อวานเนี่ยโอ้โหสุดยอดหิมะดูข้างทางเด้อพี่น้องเลย ถล่มทลายเลยเมื่อวานนี่วันเดียวอ่ะ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อค่ะไม่ได้คุยเนาะเพราะว่า ตั้งใจขับมาก วันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อู้ยพี่น้องเลย ตอนจะขึ้นบ้านนี้ ตัดสินใจขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นโทรหาแฟนให้เขาลงมาขับ ตัดสินใจขึ้นเองโอ้ยสั่นไปหมดเลยเนาะเดินมาไม่ไหวเลยแต่วันนี้ให้เขาขับวันนี้ไม่อยากเสี่ยงแล้วให้เขาขับเอง เขาก็เก่งกับเรา ขับรถมานานมาก 30เกือบ40 ปีเราเพิ่งจะขับได้ 7 ปีเอง แล้วไม่ค่อยได้ขับออกนอกเมืองด้วยนะ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากออกนอกเมืองไม่อยากไปไหนไกลๆขี้เกียจขับรถ ไม่ชอบขับรถไกลๆไอ้นี่ก็ขับเพราะว่าไปทำงานเฉยๆหรอก ไปขับรถเล่นไม่เอาหรอกเปลืองน้ำมันน้ำมันแพง แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่ จะขับรถ ไปต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ยไม่ชอบไกลๆเนี่ย ต้องมีธุระจริงๆเนาะ ธุระที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆถึงจะขับรถไกลๆ ไปวัดไทยอย่างเงี้ย ขับอยู่ไป วัดไทยก็เกือบชั่วโมงอะเนาะ ไปกลับก็ชั่วโมงกว่า โอ้ยยังไม่ได้ทำคลิปเลย บ้านเนี่ย เมื่อเช้านี้ขึ้นบ้านนี้ด้วยนะจำได้ ไม่ได้ดันวิวไม่ได้ดันอะไร อะไร ขนมก็ซื้อไม่ได้40วิวอะ ไม่ได้ดันให้เราไง เช้าก็ขึ้นบ้านช่องนี้นะ channel นี่แหละ ขับยากเห็นไหมเนี่ยมัน <coughs> คลืดคลืดคลืดเนาะ <coughs> น้ำแข็งนะโอ้ยแม่น้ำนี่ ไม่มีคนเล่นสกีเลยนะ ละลายอีกแล้ว ในวันนี้ฉันจึงรู้ดี สวัสดียามบ่ายนะคะ13 14ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจเนาะ Hello my friend thank you ขับรถนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ ก็วันนี้หิมะละลายหลังจากเมื่อวานนี้ถล่มทลายตกเมื่อวานนี้แบบลืมหูลืมตาไม่ขึ้น วันนี้ก็บวกนะคะ หิมะเลยละลายเกลี้ยงเลย ถนน ก็จะมีแต่ข้างทางเนาะยัง <coughs> ละลายไม่หมด ถ้าพรุ่งนี้บวกก็จะละลายหมดเนาะพี่น้อง โอ้ขับเร็วอีกต่างหาก จะรีบไปไหน ขับเร็วมาก ตรงนี้ได้แค่40เอง <coughs> พวกนี้มันมาจากเรือไง มันมาจากทำงานแล้วมันจอดรถที่ท่าเรือไว้ ก็ขับเร็วไม่ได้เนาะ จากนู่นมานี่17นาทีแล้วเนาะตรงนี้ คุณเกรียงไกรสวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณเกรียงไกรนะคะ ก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่ามันขับรถยากเนาะหิมะ ถนนเยอะ หิมะเยอะ ถนนก็เป็นก้อนๆแข็งๆมันก็เลยต้องระวังนิดนึง ไม่ให้มันเบียดกันเนาะ ถนนมันแคบ เมื่อวานนี้ขับยากกว่าวันนี้อีก วันนี้ก็ถือว่าละลายไปเยอะละ <coughs> เดี๋ยวถ้าบวกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ละลายเกือบหมดนั่นแหละ ทีนี้ก็จะเข้ามาเป็น สภาพปกติเนาะ อยู่เมืองหนาวนี่ก็ลำบากอย่างนี้แหละ ตอนหน้าหิมะนี่แหละพี่น้อง <coughs> ตรงนี้ขูดไม่ค่อยดี มันก็เลยยังละลายไม่หมด ตรงนี้ที่ต่ำ ที่ต่ำมันขูดไม่ละเอียด ขูดไม่หมด มันก็จะเป็นแบบขรุขระนี่แหละ ขับยาก เดี๋ยวเวลารถสวนกันมาเห็นไหมมันจะลื่น มันจะลื่น <coughs> ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะ โอ้ย ตรงนี้หนักเลย <coughs> ประเทศอีหยัง คุณเกรียงไกรประเทศสวีเดนค่ะ สวีเดนหิมะตกเยอะ ช่วงนี้สวีเดนก็ไม่น่าเที่ยวนะคะ เอาไว้หน้าร้อนค่อยมาเที่ยวกันเนาะ หน้านี้ไม่น่าเที่ยวเนาะ ขอบคุณนะคะ จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่มาแล้วไม่ได้ลงมาคุยกัน คุณเกรียงไกรสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ